สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์นะหรือกดถูกใจคลิปรีวนะคะใน IG เนาะโดยเว็บไซต์ km-social นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า km-social.com ได้เลยนะ นี่แล้วก็เลือกเว็บแรกเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรามีขึ้นมาเองได้เนาะแล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีบัญชีอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจของคลิปรีวเนาะ นะคะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยนะ เลื่อนหาเป็นติ๊ก เป็น IG ของเรานะคะ เป็นเพิ่มถูกใจนะ เสร็จแล้วนะคะให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วเนาะให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะ เอาแค่100ก็พอเนาะเพื่อความเห็นผลชัดเจนนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 10 นาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่ 2.9 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปได้เลยนะคะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานและมาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code Wallet ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 1 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% เลยเนาะ อีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สามารถใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีได้เลยนะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 100 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% เหมือนกันเนาะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok YouTube IG Instagram นะคะ Telegram Twitter ก็มีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลยนะ มีราคาต่อยอด 1,000 บอกให้นะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะ เขาก็จะแจ้งให้ตรงนี้เลยเนาะ เพื่อนๆสามารถมาเลือกดูบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ แล้วก็มีคำเพิ่มอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วย แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หากสนใจบริการนั้นๆเนาะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสเนาะวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลย ช่องทางการติดต่อแอดมินอยู่ตรงนี้เนาะเป็นการส่งตัวเท่านั้นนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้านะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะมาแจ้งแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ต่อมาที่ การแนะนำเพื่อนเนาะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ Copy Link ตรงนี้นะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วเนาะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันทีนะคะ 3% กันเลย จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะคะ และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ KM-Social นะ ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ รับรองว่าเข้าใจง่ายและใช้งานง่ายมากๆเลยเนาะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าตอนนี้ยอดกดไลค์ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้อยู่ที่ 14 ไลค์นะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดกดไลค์เราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 88 ไลค์แล้วเนาะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง สำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้เลยนะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ